ได้หีอย่างครับเนี่ยร้อยแต่ไหน169อยู่หรอ169คนอยู่อ่ะ เห็นก็ตัวสุดท้ายมาถ้ามันอีนี่มัน บางคนที่แบบใครเต็มใจมันก็ออกมันก็ออกไปออกไป นี่พูดไปนี่ก็แต่ว่าถ้าโมเต็มใจก็ได้ร้อยไปคน จากคนจากกี่ร้อย400-500 คน
มันเดียวกันไปใกล้ๆเนี่ยมัน
นี่กันมาจ้ะ เอาไว้ไก่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแม่ปืมครับ เป็นทางขึ้นของ ป่าแม่ปืมเปิ่นมีกิจกรรมกันตีนี่คือการเสาะหาเห็ดถอบครับ หลังจากที่ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานี่มีเห็ดถอบออกแล้วก็ชาวบ้านมา หากินเห็ดถอบตีอันอุทยานแม่ปืมนี่จำนวนมากครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ทางอุทยานเปิ่นได้ มีการ ตั้งด่านตรวจแล้วก็มีการคัดกรองนะฮะ กับอันชาวบ้านที่เข้ามาหากินตัดนี้นะฮะซึ่งข่าวที่ได้ยินมา จากการประชาสัมพันธ์ของตั้งแม่ปืมอะมี ข้อข้องใจหลาย ๆ อย่างจากชาวบ้านนะทั้งในแง่บวกในแง่ลบในเรื่องของการทำกิจกรรมตั้งด่านคัดกรองในครั้งนี้ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมา ป้าท่านผู้ชมป้าพี่น้องจากอำเภอแม่ใจมาสอบถามข้อมูลโดยตรงเลยนะฮะจากทางอุทยานแม่ปืมแล้วก็ทางหมู่พี่น้องชาวบ้านที่ขึ้นมาหากินซอกเห็ดถอบตอนนี้ว่าเปิ้นมี ข้อมูลอะไรอย่างน่าสนใจอย่างพ้อง
เจ้า
<laughs> โชคดีนะครับวันนี้
เจ้า
มาครั้งวันแรกก็นี่ก็หลายวันละ
วันแรก
วันแรกเลยเนาะฮะเฮงเฮงครับเฮงเฮง <laughs> ครับ ก็จากที่ผมได้ยินมาก็ทางบวกทางลบมีหมดนะครับ เกี่ยวกับอันกิจกรรมตีอันทางอุทยานแม่ปื้มเปิ้นได้จัดมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาจะซื้อทำความเข้าใจว่าตีมาตีไปของการจัดกิจกรรมครั้งนี้มันเป็นจะได้พ่องนะฮะเดี๋ยว นี่ฮะ เขามีทั้งเจ้าบ้านหมู่ ตีมาหากินซอกเฮ็ดทอบกันนะฮะนี่มาเข้าแถวต่อคิว ขั้นตอนจะได้พ่องนั่นเดี๋ยวเขาก็มา ว่ากัน แต่ตอนนี้ นี่ครับ เราต้องสอบถามหัวหน้าเปียกแล้วครับ <laughs> กับครูแหลมวันนี้นี่
เปิดประกาศ
โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ยังคุยธุระกันอยู่เดี๋ยวเก็บบรรยากาศโดยรอบสักหน่อยครับ วันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องมาทำสื่อให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็ ผู้ติดตามสมาชิก G-Folk ได้หันนะครับนี่ฮะ เป็นการเข้าแถวรอลงทะเบียน เพื่อเข้าไปหาเห็ดทอบนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าเห็ดทอบ ตีนนี้ล้ำอร่อยนะอำเภอแม่ใจถ้าใคร ได้กินนี่ถือว่า โอ้แต่ละปีนี่ท่านจะโชคดีแน่นอนครับเพราะว่าบางปีนี่ก็บ่ใจว่าออกหนักนะแต่ปีนี้ค่อนข้างจะออกหนักน้อยนะ นี่คือ นักล่าเห็ดทอบ โอเคครับนี่คือจุดตรวจนี่ครับ
แต่ถ้ามาสองคน
เริ่มให้ข้อมูล
ไปนี่ทั้งสองคนเลยครับ
วัดผมว่าผมเป็นยังไงไม่มี
<laughs> สวัสดีครับหัวหน้าครับ
เรามาบอกว่าเอ๊ะไปถามมาดิ
ยังเลย
ไปถามอะไรวะไปถามมันเว้ย ไปถามมันไอ้ไปดูดิว่าเป็นไงไฟป่ามันไหม คือประมาณแม่งแรงนะพอสำนักบอกว่า นายครับของมันแม่งลด70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันช่วยเรา เสียงเบาเลย
หัวหน้าครับสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ตอนนี้ครับผมได้อยู่กับหัวหน้าเปียกนะครับแล้วก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแล้วก็คุณแหลมครับ
อ๋อ ครับประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติแม่ปืม
เดี๋ยวทั้งสองท่านนะฮะ เดี๋ยวสองท่านจะมาให้รายละเอียดกับหมู่เฮาครับว่ากิจกรรมวันนี้
นี่มีท่านด้วยครับมีท่านผู้ใหญ่บ้านหนองบัวครับบ้านหมู่ 2ครับนี่ซึ่งดูแลพื้นที่ตรงนี้ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน นี่ ครับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรอย่างครับผมตอนนี้ครับ
ครับวันนี้เขาได้มีการเริ่มต้นนะครับในการที่จะทำงานแบบบูรณาการนะครับจุดนี้เป็นจุดสกัดอ่างเก็บน้ำแม่ปืมนะครับ
เชิญคุณแหลมตรงนี้นะครับ
ครับ
ทั้งสาม
ซึ่งมันเป็นไปตามแผนงานการดำเนินงานบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับโดยการบูรณาการการมีส่วนร่วมของหน่วยงานและชุมชนในท้องที่ตำบลบ้านเรา อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับผมครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะแต่ดีหลังจากที่ว่าเขามีแผนกันแล้วนะครับเขาอยากจะมีการจัดระเบียบนะครับของคนเข้าไปเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ฝนมันตกเนาะแล้วก็ป่าแม่ปืมเนี่ยมันเป็นป่าที่ว่าเป็นแหล่งหากินของพี่น้องชาวบ้านโดยรอบนะครับกูเตอร์เนี่ยก็คือใครอยากจะเข้าอย่างเงี้ยมันมีตังเข้าหลายเขาก็เลยแบบออกกฎว่าคนตำบลบ้านเราเนี่ยอยากจะดูแลรักษาทรัพยากรร่วมกันเพราะว่าเขามี
ครับ
จุดสำคัญนะครับที่เป็นไอแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของจังหวัดพะเยาอยู่หนึ่งแหล่งนะครับก็คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ขุนน้ำแม่ปืมซึ่งอยู่ตรงในตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเขาอยากจะมีการควบคุมว่ามีใครเข้ามีใครออกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีการ ระมัดระวังนะครับแล้วก็แนวทางปฏิบัติต่างๆนะครับ
ครับ
เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการป้องกันเนาะเข้าไปแล้วออกมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อป้องกันแบบค้นหายนะครับวันนี้เขาก็ได้รวมกับทางฝ่ายปกครองนะครับของตำบลบ้านเรานะครับก็มีทางปกกำนันเนาะแล้วก็มีทางผู้นำชุมชนนะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังได้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านเรานะครับซึ่งก็มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาเข้ามาดูแลนะครับเป็นภาคประชาชนนะครับมาร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนี่แหละดูแลพื้นที่ป่าของตำบลบ้านเรานะครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาได้ดำเนินการในรูปแบบที่เป็นจริงจังเนาะวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการลงทะเบียนคนเข้าป่านะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เนาะคนเข้าป่านะครับแล้วก็มีในส่วนของการจัดทำข้อมูลต่างๆนะครับเป็นการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลทรัพยากรนะครับของเฮดต่างๆเพื่อเขาจะทำเป็นข้อมูลทางวิชาการครับ
ครับ
เนาะเขาจะทำข้อมูลเป็นทางวิชาการว่าเนี่ยปริมาณทรัพยากรเนี่ยออกไปเขามีแต่ใดนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนนะครับได้มีการเพิ่มพูนหรือว่าทำให้มันมี ความสมบูรณ์ขึ้นมาให้มันเพียงพอนะครับนะกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าท้ายที่สุดนะครับจากสภาวะอากาศที่มันโลกร้อนเนี่ยเนาะพืชผลทางการเกษตรอย่างต่างๆเนี่ยมันบ่ค่อยได้ผลนะครับเนาะอย่างปีนี้ลิ้นจีก็บ่ออกดีเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ย
น้อยมันแถมน้อยมันก็จะหายไปหายไปอะ
แหล่งอาหารของชุมชน
แล้วพื้นที่ ดูแลก็จะ
นะครับก็อยู่ในป่านี่แหละนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เห็นถึงความสำคัญ
เรื่องทรัพยากรอย่างนี้นะ
นะครับว่าเนี่ยป่าเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับมันสามารถที่จะอำนวยประโยชน์ให้เพราะนั้นเราต้องมารวมในการดูแลรักษาเนาะเรามีการแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนน่ะได้มารวมด้วยกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งนะครับเนาะของการทำงานวันนี้นะครับ
ครับผมโอ้นี่ครับ
เดี๋ยวอาจารย์มงคลครับมาให้ข้อมูลเพิ่มหน่อยว่า
อาจารย์มงคลครับคุณแหลมครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
อันนี้เขาได้อู้กันตั้งแต่การประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาหลายปีแล้วเนาะ
ครับคือเรามองเห็นเรื่องของปัญหาของ ที่มันเกิดขึ้นมาเมินแล้วครับเพราะว่าเรื่องของคนต่างถิ่นเข้ามาเอาทรัพยากรในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยพื้นที่หากินของคนบ้านเราเนี่ยก็จะขยายวงกว้างซึ่งการขยายวงกว้างไปเนี่ยนะครับโดยพื้นฐานมันก็จะเป็นเรื่องของการ หาเห็ดนะครับถ้าบ่มีไฟ เห็ดมันก็จะบ่ออกตามความเชื่อของเขาอะเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บมันจะเป็นตัวเปราะบาง ตัวหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนพยายามที่จะจุดไฟเพราะฉะนั้นปุ๊บถ้าพื้นที่หากินมันกว้างขวางขึ้นนะครับไฟมันก็กว้างขวางขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ที่มีกำลังจำนวนจำกัดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการควบคุมได้เพราะฉะนั้นปุ๊บการสูญเสียทรัพยากรโดยกว้างเนี่ยมันจะทำให้ นะครับ ขยายวงไปกว้างมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทาง อุทยานเองทางกรรมการที่ปรึกษาอุทยานเองก็พยายามที่จะหาวิธีการนะครับโดยพยายามตั้งวิสาหกิจชุมชน ขึ้นมาเนี่ยชุมวิสาหกิจเนี่ยเอามองถึงเรื่องการใช้ทรัพยากรเป็นฐานนะครับโดยการใช้ทรัพยากรภายในอุทยานเองภายในชุมชนเองเข้ามาช่วยกันบริหารจัดการนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็เดินมากันได้มาตั้งแต่ปี
464เขาเริ่มก่อนหน้านั้นละ
64 นะครับเริ่มมา64 65 66พอ66มันเริ่มที่จะเป็นรูปร่างที่เห็นชัดเจนปุ๊บเขาก็มองเห็นว่าเอาละเขาจะต้องเริ่มดีเดย์และในการที่จะเป็นคนพื้นที่ในการดูแลพื้นที่นะครับเขาก็เลย ดำริกันขึ้นมาว่า เขาจะได้ จัดการเรื่องของการ ควบคุมผู้คนภายนอกเพื่อบ่ให้เข้ามาจนเกินไป
ใช่ ใช่ครับ
คือเขาไม่ได้ห่วงครับทรัพยากรตรงนี้เป็นทรัพยากรของชาติถูกต้องครับแต่คนที่ดูแลทรัพยากรคือพี่น้องชาวตำบลบ้านเรา
ใช่เราจะสงวนให้กับคนบ้านเราเนาะ
นะครับ ใช่ครับพอจะดูแลทรัพยากร
ที่ร่วมดูแลไฟป่านะครับเพราะว่า
คนบ้านเรา เพราะว่ามีฟืนมีไฟมีขยะเนี่ยพี่น้องบ้านเรา
ใช่ ทางนั้น
ทั้งนั้นนะครับออกไปเก็บ
ที่มาช่วยครับ
แต่คนที่มาใช้จ่ายทรัพยากรของเราเนี่ยบอกเคยที่จะเหลียวหลังมาดูเขาเลย เพราะนั้นถึงเวลาแล้วครับผมว่าถึงเวลาที่เหมาะเจาะละที่จะให้ พี่น้องที่เป็นเจ้าของทรัพยากรโดยแท้จริงเนี่ยได้มา ช่วยหน่วยงานของรัฐเนี่ย โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติเนี่ยเข้ามาดูแลนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทางหัวหน้าอุทยานได้ดำริและพยายามทำเพื่อที่จะให้มันครอบคลุม โดยการร้องขอมาจากหน่วยงานอื่นๆโดยนะครับทั้งปกครอง ทั้งหน่วยงานในระดับจังหวัดทั้งวิสาหกิจเอามารวมกันหมดนะครับในการนี้นะครับ
วิสาหกิจชุมชนเนาะ
แล้วก็ในเรื่องของการ บริจาคในเรื่องของการ ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับเนาะ
ครับ
จากผมเป็นสื่อเป็นเจ้าบ้านซึ่งข้อมูลผมบอกตรงๆว่าผมบ่ได้ฮู้เชิงลึกเลย
ครับ
แต่วันนี้มาอู้กับหัวหน้าเปียกได้มีข้อมูลหลายๆอย่างที่ผมเริ่มฮู้ละ
ครับ
แล้วก็เริ่มมองภาพเห็นจากที่ผมได้เห็น สัมผัสจากเจ้าบ้านหลังจากที่เพิ่นได้ยินข่าว
ใช่ใช่ข่าวมันค่อนข้างที่จะนั่นทุกคนก็คิดไปจะอันจะอี
รายละเอียดแบบนี้ เพิ่นจะมีสองทิศทางทางบวกกับทางลบ
แม่
บางท่านก็เห็นโต้ย
ครับ
บางท่านก็บ่เห็นโต้ย
ครับ
ตรงนี้ผมอยากจะถามว่าอัน ตังเฮาเนี่ยได้สื่อสารกับอันเจ้าบ้านตังใดพองครับเกี่ยวกับรายละเอียดที่ผมเชิงลึกนะครับที่ผมเพิ่งมาฮู้วันนี้ครับ
ครับ ครับ คือเราสื่อสารผ่านผู้นำชุมชนเนาะเพราะว่าในการทำแผนตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่าผู้นำชุมชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมอู้และก็วางแผนด้วยกันนะเพราะนั่นเนี่ยในส่วนของตำบลบ้านเราเองเนี่ยผู้นำชุมชนจะเป็นแกนหลัก
ครับ ครับ
ในการที่จะประกาศให้พี่น้องชาวบ้านนะครับว่าเขาจะดำเนินการจะใดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนนั้นเขาก็อีกส่วนหนึ่งถ้าส่วนราชการเนี่ยเขาก็ได้ทำหนังสือเนาะถึงทางท่านในอำเภอแม่ใจเนาะพ่อบ้านของอำเภอแม่ใจของเขานี่แหละนะครับแล้วก็ส่งไปถึงสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา
ครับ ครับ
นะครับว่าเราจะมีดำเนินการตามแผนนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งหลักแต่ว่าในส่วนของสื่อต่างๆเนี่ยก็พยายามเอาข้อมูลเนาะแล้วก็เอาไปลงข่าวเนาะอาจจะเป็นข้อมูลที่ว่า
ครับ
มันช่วงนี้มันเห็ดมันออกเยอะเนาะ
ครับ
แม่ปื้มอาจจะมีการจัดการทรัพยากรเนาะที่อาจจะทำไมต้องจัดระเบียบหรือว่าอย่างตะกอนบะหมี่นะครับ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละครับ มันอาจจะมีสองทางแต่ว่าไปทางที่สุดเนี่ยตัวของ คนที่ดำเนินการแผนเนี่ย เขาอยากให้ทรัพยากรของเขาเนี่ยได้มีการจัดการที่ดีนะครับเนาะมีความอุดมสมบูรณ์เนาะเอาไปอยากให้แบบคนที่เข้าไปเนี่ยเนาะไปส่งผลกระทบมากนักนะครับ ก็คงอาจจะต้องจัดระเบียบกันไปดูว่าตรงไหนนะครับ จะคือได้ประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายก็คือพี่น้องชาวบ้านที่เข้าไปก็จะได้ทรัพยากรเนาะเอาไปทำอาหารเอาไปอย่างอาจจะมีรายได้นิดหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ตัวป่าก็ยังคงอยู่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก่นหลักคือทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยป่าเนี่ยมันสำคัญนะ ถึงเวลาหน้าที่คุณได้ประโยชน์ คุณก็ได้ประโยชน์ แต่ถึงเวลาหน้าที่ว่าคุณจะต้องป้องกันเงี้ยอย่างเรื่องฟืนเรื่องไฟเนี่ยจังหวัดขอความร่วมมือ คุณก็ต้องปฏิบัติตามนะครับเพื่อความร่วมมือกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นป่าตรงนี้มันก็สุดท้ายมันก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชุมชนโดยรอบนั่นแหละครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาจะมีกำลังเสริมนะครับ เพราะว่า ตัวของเจ้าที่อุทยานแห่งชาติเองเนี่ยก็มีทรัพยากรมีคน อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าการจะดูแลเป็นแสนแสนไร่เนี่ยนะครับ ทุกตารางนิ้วเนี่ยมันยาก เพราะนั้นเนี่ยตัวของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในรอบเนี่ยที่ว่ามีจิตด้านอนุรักษ์เนี่ยเขาก็มีเครือข่ายอาสาสมัครนะครับที่จะเข้ามารวมเขานะครับ ซึ่งในบทกฎหมายเนี่ยเปิ่นก็ บทบัญญัติไว้นะครับ ว่าชาวชนต้องเข้ามารวมในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 นะครับ ก็มีมาตราที่24 25นะครับที่ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหรือว่าหน่วยงานเนี่ยสามารถร้องขอนะครับ หน่วยงานเพื่อเอาเข้ามาแก้ไขปัญหาจัดการนะครับ เพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพในการดูแลป้องกันนะครับเนาะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาตินะครับ แต่ละแห่งนะครับ อันนี้เคสนี้แม่ปื้มนะครับ มองว่าตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสที่เขาอยากจะดึงภาคกันมีส่วนร่วมนะครับเพราะจริงๆเขาก็อยู่ในระดับการคุยมาโดยตลอด แต่ยังไม่ได้ออกมาเป็นทางปฏิบัติเนาะก็เลยเอามาเป็นการทางปฏิบัตินะครับ ช่วงแรกก็อาจจะ พี่น้องนะครับอาจจะต้องแบบว่าเอ้ยทำไมมันถึงมีรูปแบบอีมาซึ่งบ่เคยมือแม่นนะครับเขานับหนึ่งเขานับหนึ่งเขาหู้อยู่แล้วนะครับ ว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะได้มีเสียงทั้งตอบรับหรือว่าอย่างนะฮะแต่วันนี้เขาก็จะทำไปนะครับเพื่อทรัพยากรของเขานะครับ ของตำบลบ้านเรานะครับเพื่อเป็นตำบลที่มีทรัพยากรที่มีความสมบูรณ์ที่สุดครับ
แล้วก็แหมข้อหนึ่งครับแล้วอัตราในการเก็บเขาเรียกว่าเป็นค่าอย่างครับเป็น
มันเป็นค่าบำรุงครับค่าบำรุงของวิสาหกิจครับคือต้องยอมรับนะครับวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบ้านเราเนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยที่จะมุ่งเข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับงานด้านอุทยานที่จะดูแลป่าของตำบลบ้านเรา
ค่าบำรุงอ๋อ ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นวิสาหกิจที่จะมี รายได้อย่างนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรามองว่า ตัววิสาหกิจหรือว่าเนี่ยทุกๆของกิจกรรมเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับมาบอกว่าจะเป็นในเรื่องของค่าอุปกรณ์นะครับในการที่ทำกิจกรรมนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำเป็นอย่างเนาะเวลาเรารวมพ้นกันนะครับ ทุกคนจะออกมาผมว่ามันไม่ได้มีเจ้าภาพครับ
เป็นน้ำเป็นน้ำมัน
นะมัน น้ำมัน
เวลาเราไปปลูกป่าดับไฟเก็บขยะเนี่ย
ดับไฟ ครับ
นะครับ วิสาหกิจเขาจะห้องขอจากวิสาหกิจที่เข้าไปช่วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อค่าใช้จ่ายเราเนี่ยทางหลวงบ่สามารถที่จะ
ครับ
support วิสาหกิจได้ทั้งหมดนะครับ คือ support ได้บ้างบางส่วน
ครับ
แต่ถ้ามันถี่เข้าถี่เข้าจะไปเอาไหนทำเพราะฉะนั้นตัวทางหลวงเองทางอุทยานเองเนี่ยก็จะมีในข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปุ๊บตัวอาสาสมัครที่เป็น อยู่ในวิสาหกิจชุมชนมันโดนมันเข้าใครก็ไม่อยากออกไปละ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่อขอค่าบำรุงแล้วเก็บเข้าสู่กองทุนเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะคืนสู่ป่าทั้งหมดเลย เพราะว่าเวลาเขาออกเขาไปเนี่ยนะครับเราต้องใช้งบประมาณทั้งนั้น นะครับแล้ววิสาหกิจ ชุมชนเพื่อการอนุรักษ์ป่าเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นฐานในการทำ
ธุรกิจ
ธุรกิจอย่างอื่น
ครับ
เรามีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือการอนุรักษ์ ทรัพยากรอย่างเดียว เพราะนั้นพอพูดถึงการอนุรักษ์มันจะต้องมีต้นทุน เราจะต้องหาต้นทุนอย่างไร ผมได้นำเรียนแต่แรกก็ยินแล้วว่าเราจะใช้พื้นฐานของทรัพยากรเป็นฐาน เพราะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะ ใช้ฐานทรัพยากรเนี่ยเพื่อมันเกิดประโยชน์กับวิสาหกิจได้ แล้ววิสาหกิจก็จะต้องคืนสู่ ป่าให้ได้ อันนั้นคือ win-win
ครับ
ต่างคนต่าง win-win โดยที่ทางอุทยานเนี่ยได้ผ่านกฎหมายตรงนี้เข้าไปตามมาตรา 65 นะครับ
ครับ
มาตรา 65
ครับ
ครับ ในขานคิดเนี่ยเรามองว่าคนตำบลบ้านเราเนาะซึ่งเป็นคนที่มีพื้น